ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจน ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัว ให้ต่อเนื่องกันแล้วหรือยัง นั่งตามสบาย วางกายให้สบาย แล้วก็วางใจให้สบาย ไม่ต้องประนมมือ ฟังไปด้วยน้อมสำเหนียกไปด้วย ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆ แล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆ อย่าไปบีบบังคับลมหายใจ อย่าไปกั้นลมหายใจ ปล่อยให้ลมหายใจให้เป็นธรรมชาติที่สุด บางครั้งบางคราว เวลาจะรู้ เวลาจะสังเกตลมหายใจ ทำไมกายถึงอึดอัด ทำไมถึงแน่นท้อง สารพัดอย่าง ที่กิเลสต่างๆ เขาไม่อยากจะให้เราได้ ทำความเข้าใจ เราก็ต้องพยายามลักษณะของการเจริญสติ ความหมายของการเจริญสติ ก็เพื่อที่จะเข้าไปอบรมใจของเรา เพื่อที่จะไปขัดเกลากิเลสซึ่งเกิดขึ้นที่ใจของเรา ใจของเรานี้เขาหลงมาตั้งแต่ยังไม่ได้เกิด ถ้าไม่หลงก็ไม่เกิด หลงมาเกิดอยู่ในภพมนุษย์มาสร้างอัตภาพร่างกาย ซึ่งมีขันธ์ห้า ซึ่งเรียกว่าขันธ์ห้าเป็นกองเป็นขันธ์มีวิญญาณเข้ามาครอบครอง พระพุทธองค์ท่านจึงให้เจริญสติลงที่กายลึกลงไปก็รู้ลักษณะของใจ ใจที่ปกติเป็นลักษณะอย่างนี้ ใจที่ไม่เกิดเป็นลักษณะอย่างนี้ ใจที่ละกิเลสออกเป็นลักษณะอย่างนี้ ใจที่คลายจากความคิดหรือว่าแยกรูปแยกนาม เพียงแค่แยกรูปแยกนาม ซึ่งเรียกว่าสัมมาทิฏฐิความเห็นถูก ถ้าเรายังแยกไม่ได้ ความเห็นถูกก็ไม่ปรากฏขึ้น ถ้าเราแยกได้ใจหงายออกแยกออกจากขันธ์ห้า ซึ่งเป็นส่วนนามธรรมด้วยกัน ใจก็จะว่าง กายก็จะเบา ความรู้ตัวของเรา ก็จะมอง เห็นลักษณะ อัตตากับอนัตตา รู้ลักษณะความว่างเปล่า ถ้าความรู้ตัวของเราตามเห็นการเกิดการดับของความคิด ซึ่งเรียกว่าขันธ์ห้าเป็นเรื่องอะไรบ้าง เรื่องอดีต เรื่องอนาคต หรือว่าเป็นกลางๆ ซึ่งใจของเราเข้าไปหลงเข้าไปรวม ทำให้กายก็หนัก ใจก็หนัก กำลังสติของเรามีเพียงพอหรือไม่ทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอน จนทำความเข้าใจได้ชี้เหตุชี้ผลเห็นเหตุเห็นผล มองเห็นความเป็นจริงในร่างกายของเรา แล้วก็อบรมใจของเราให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น ซึ่งท่านเรียกว่าตนเป็นที่พึ่งของตน ตนตัวแรกคือสติที่เราสร้างขึ้นมานี่แหละ ตนตัวที่สองคือใจแต่เวลานี้ใจของเราทั้งหลงทั้งเกิด ทั้งเป็นธาตุกิเลส สารพัดอย่างกิเลสต่างๆเขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เขาก็หาเหตุหาผลมาต่อสู้ จนกว่ากำลังกุศลหรือว่ากำลังฝ่ายสติกำลังฝ่ายกุศลจะ มีพลังมีกำลังมาก เขาถึงจะยอม เขาถึงจะคลาย การฝึกหัดปฏิบัติ ธรรมก็คือปฏิบัติกายวาจาใจของเราให้ถูกต้อง ไม่ปล่อยปละละเลย จนเป็นอัตโนมัติในการดูในการรู้ในการทำความเข้าใจ จะข้ามเข่งมากมายถึงขนาดไหนข้อวัดปฏิบัติรักษาศีลเจริญภาวนา ความหมายจุดหมายปลายทางก็คือคลายความหลงแล้วก็ละกิเลส ละกิเลส ให้ใจของเราเบาบางจากกิเลส จนกิเลสไม่มีจนใจไม่เกิดกิเลส จนเหลือตั้งแต่ความบริสุทธิ์ความว่าง ความว่างว่างจากการเกิดว่างจากกิเลสว่างจากความยึดมั่นถือมั่น อยู่ในวิหารธรรมคือเครื่องอยู่ความว่างคือเครื่องอยู่ของใจ แต่เวลานี้ทั้งเกิดทั้งหลงทั้งยึด ยึดในกายยังไม่พอเป็นธาตุกิเลสอีกด้วยแล้วก็ยึดในโลกธรรมทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เลยหนักกายก็หนักใจก็หนัก เรามาศึกษาทำความเข้าใจถ้าเราเกียจคร้านเราก็ไม่เข้าใจทุกอิริยาบถ ลักษณะของการเจริญสติเป็นอย่างนี้กายทำหน้าที่อย่างนี้ตากระทบรูปใจเป็นใจไม่เกิดเป็นอย่างนี้หูกระทบเสียง สารพัดอย่างท่านถึงบอกว่าให้แยกรูปรสกลิ่นเสียงออกจากใจ ทวารทั้งหกเขาก็ทำตามหน้าที่ของเขาเราไปห้ามไม่ได้ เรามีสติปัญญาไปห้ามใจไปขัด กิเลสออกจากใจของเรา จนใจของเราอยู่ในความบริสุทธิ์ อาศัยอยู่ในกายนี้กายแตกดับเมื่อไหร่ก็ กลับคืนสู่สภาพเดิมคือความเกิดไม่มี หรือว่าเรียกว่านิพพานนิพพาน คือความสงบเย็นการเกิดไม่มีไม่ต้องกลับมาเกิดอีก ตราบใดที่เรายังละกิเลสไม่หมดละกิเลสยังไม่ได้ก็ขอให้ใจของเราอยู่ในกองบุญกองกุศลเอาไว้มันสร้างบุญสร้างกุศล มันทำคุณงามความดี ให้ปรากฏขึ้นที่ใจของเรา สูงขึ้นไปก็ยกระดับใจของเราให้อยู่เหนือบุญเหนือบาปเหนือ กรรมต่างๆมองเห็นหนทางเดินทะลุปุโปร่งไม่ต้องกลับมาเกิดกันก็ต้องพยายามกันทั้งพระทั้งโยมทั้งชีมีขันธ์ห้าเหมือนกันหมดมีวิญญาณมาครองเหมือนกันหมดแต่จะมีกิเลสมากกิเลสน้อยก็ขึ้นอยู่กับการขัดเกลา การเอาออกไม่ใช่ว่าจะไปวิ่งให้คนโน้น เอากิเลสออกให้คนนี้เอากิเลสออกให้เป็นเรื่องของเราไม่ใช่เรื่องของคนอื่น อยู่คนเดียวเราก็ดูใจเราอยู่หลายคนเราก็ดูใจเราขณะนี้ใจปกติใจสงบ ใจไม่มีกิเลสจะลุกจะก้าวจะเดิน จนสติปัญญา ทำความเข้าใจรักษาเราได้ช่วงใหม่ๆสติปัญญาเราต้องสร้างขึ้นมาแล้วก็ไปทำความเข้าใจขัดเกลากิเลสออกก็ต้องพยายามกันนะอันนี้ก็ใกล้วันงานกฐินวันงานกฐินก็วันที่11ที่จะถึงก็เหลืออีกสัก10 วัน 11 วัน งานกฐินของเราก็เชิญพี่น้องของเรามาร่วมกัน มาร่วมอนุโมทนากฐินด้วยกันไม่ว่าอยู่ที่ไหนโอกาสเปิดการเวลาเปิด เราพยายามทำอย่างประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์สูงสุดประโยชน์ในโลกนี้ประโยชน์ในโลกหน้า เราทำลงไปแล้วอานิสงส์ก็ตกถึงเราไม่ได้ลำบากไม่ว่าจะตกอยู่ในที่ไหนก็ต้องพยายามกันเราวันนี้ก็ขอเจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสารต่อทำความเข้าใจให้รู้ทุกอิริยาบถ